ครับวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับผม แท่ง barrier บริเวณบ้านหนองจานนะครับผม ที่ทาง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางพี่ทหารนะครับผมได้มาตอก เสาเข็มรูปตัวไอนะครับผมตอนนี้ก็ได้ มีการมา ตอกเสาเข็ม แล้วก็นำแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ วางใน ตัวเสาเข็มรูปตัวไอนะครับ นี่ก็อาจจะวางกัน ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมคือยังไม่เสร็จ ยังเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับเป็นแผ่นพื้น แผ่นพื้นที่ จะนำไปวางในตัวเสาเข็มรูปตัวไอนะครับผม ก็น่าจะเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แล้วกำแพงที่กั้นระหว่าง ตัว barrier นะครับ ก็ สามารถที่จะนำทรายนะครับผม หรือดิน กบเข้าไปในระหว่างกำแพงนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นกำแพงกั้นระหว่างขนาบ สองฝั่งของแท่ง barrier ที่วางไว้ แถวละสี่ นะครับผมจะแถวละสี่อันนะครับผม barrier แล้วจำนวนทั้งหมด สี่แถวนะครับ ครับ กำแพงที่เห็นจะอยู่ด้านหน้า barrier นะครับ ครับ และนี่จะอยู่ด้านหลัง barrier นะครับ จะเห็นว่าเสาเข็มรูปตัวไอ นะครับผมตอกเรียงขนาบแล้ว ก็นำแผ่นพื้นสำเร็จนะครับวาง เป็นกำแพงกั้นขึ้นเลยนะครับ ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็สามารถที่จะนำดิน หรือทรายนะครับกบเข้าไปในกำแพง barrier นี้ได้เลยครับ ด้านในของกำแพงนะครับ ที่ได้ตอกเสาเข็มแล้วก็นำแผ่นพื้น วางแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของแท่ง barrier ของบังเกอร์บ้านหนองจานนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในนะครับ นี่แหละครับระยะห่างของแท่ง barrier ก็เรียกว่าสามารถที่จะ เดินเข้าไปข้างใน นะครับ แล้วก็เจอแท่ง barrier ข้างในเนี่ยครับผมเป็นหลุมหลบภัยตรงนี้นะครับ ก็จะมี สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟสวิตช์พัดลมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟแสงสว่างนะครับ แล้วก็หลอดไฟ อย่างนี้นะครับ ก็มีการเดินสายไฟเข้ามานะครับ แล้วก็เป็น แผงเมนนะครับสวิตช์เมน นะครับเดินไฟเข้ามานะครับ เป็นไฟเมน ครับ นี่ก็เป็นห้องที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นห้องที่สาม อันนี้จะเป็นห้องที่สี่นะครับ กำแพงที่ตั้งขึ้นนะครับ เป็นเสาเข็มตัวไอนะครับแล้วก็วางแผ่นพื้นสำเร็จนะครับอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ